ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเลยค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ